หลังจากโอเลกุน่าโซชานำทัพปีศาจแดงไปเฉือนชนะเบิร์นสลีย์ 1-0 จนกลับมารั้งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกได้เป็นครั้งแรกในรอบ 3 ปี 4 เดือนทำให้บรรดาแฟนบอลแมนยูแสดงความเชื่อมั่นว่าทีมของพวกเขามีลุ้นที่จะกลับมาคว้าแชมป์ได้อีกครั้งอย่างแน่นอน ล่าสุด ESPN สื่อชื่อดังอเมริกา ได้ทำโพลสำรวจความคิดเห็นแฟนบอลจำนวน 150,000 คน ว่าทีมใดจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ผลปรากฏว่าแฟนบอลส่วนใหญ่ยังมั่นใจให้ลิเวอร์พูลเบียดเข้าป้ายคว้าแชมป์ลีกไปครองได้ในที่สุด หลังจากลูกทีมของเจอร์เกนคล็อปได้รับเสียงโหวตถล่มทลาย 47% ส่วนอันดับ 2 เป็นของแมนซิตี้ 13% ขณะที่แมนยูจ่าฝูงล่าสุดได้คะแนนโหวตมาเป็นอันดับ 3 ที่ 12% เท่ากับเชลซีเท่านั้น ส่วนอันดับ 4 เป็นอาร์เซนอล 7% อันดับ 5 ท็อตแนมฮอสเปอร์ 5% อย่างไรก็ตามในเกมแดงเดือดที่ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านพบกับแมนยูในวันอาทิตย์ที่ 17 มกรานี้ พวกเขาก็ต้องเจอข่าวร้ายเมื่อเจลมาติฟ ปากหลังทีมชาติแคเมรูนยังมีปัญหาการบาดเจ็บขาหนีบและไม่น่าฟิตกลับมาทันช่วยทีมได้ ทำให้เจอร์เกนคล็อปอาจจะต้องถอยจอร์แดนแฮนเดอร์สันกลับไปยืนเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่กับฟาบินโย เพราะก็ไม่กล้าเสี่ยงเอาริสวิลเลียมหรือนาธาเนียลฟิลิป2ผู้เล่นดาวรุ่งลงสนาม ขณะที่พรีเมียร์ลีกประกาศให้พอลเทียนี่ลงทำหน้าที่ตัดสินในเกมแดงเดือดโดยเจ้าตัวเคยมีปัญหากับเจอร์เกนคล็อปในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะแอสตันวิลล่า 2-0 เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา หลังคล็อปไม่พอใจที่เทียนี่ไม่ยอมเป่าฟรีคิกในจังหวะที่จอร์จินโยไวนัลดุมโดนทำฟาวล์ ก่อนเทียนี่จะออกมายอมรับหลังเกมว่าเขาพลาดและควรลืมๆมันไปซะ ฟาบินโยเซนเตอร์แบ็กจำเป็นของลิเวอร์พูล กระตุ้นเตือนเพื่อนร่วมทีมว่ามีเกมสำคัญรออยู่กับแมนยูไนเต็ด โดยเฉพาะคู่แข่งกำลังเครื่องร้อนพวกเขาก็ต้องงัดเอาผลงานที่ไร้ที่ติออกมาสู้เพื่อเดิมพันจ่าฝูง แมนยูชนะ 9 จาก 11 เกมหลังสุดโดยเสมอไปเพียง 2 เก็บ 36 คะแนนแซงแชมป์เก่าไปแล้ว ทั้งที่มีช่วงที่ไม่ชนะเกมเหย้าติดๆกันเลยในทีแรก โดยวันอาทิตย์นี้หงแดงมีโอกาสทวงคืนหัวตารางหากโค่นแมนยูลงได้ เพราะมีประตูได้เสียที่ดีกว่า ส่งผลให้ดาวเตะบราซิเลียนต้องปลุกความคึกให้กับลูกทีมเพราะฟอร์ม 270 นาทีหลังสุดในลีกหาชัยชนะไม่เจอ คู่แข่งกำลังมั่นใจสุดๆและสนุกกับโมเมนตัมที่ดีของลีกในตอนนี้ หลายๆเกมของพวกเขาเอาชนะได้ ทั้งที่ฤดูกาลก่อนหากเจอสถานการณ์เดียวกันก็คงไม่สามารถทำได้อย่างแมตช์ชนะวูฟ 1-0 หลังคริสต์มาส อย่างไรก็ตามสมาธิของเราไม่ได้ให้ความสำคัญพิเศษที่ฟอร์มของแมนยู หลักใหญ่คือพยายามเล่นฟุตบอลของลิเวอร์พูลออกมาเพื่อเอาชนะเกม อันหนึ่งเกมลีกหนสุดท้ายที่แมนยูออกมาแพ้นอกบ้านในลีกที่แอนฟิลด์ 0-2 ก็เมื่อ 12 เดือนก่อนพอดี โอเดียน อิกาโลกองหน้าของแมนยูไนเต็ด ยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พร้อมเปิดรับโอกาสย้ายไปเล่นที่เมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาในอนาคตหลังเตรียมแยกทางกับสโมสรปัจจุบันอีกไม่นานหลังจากนี้ โอเดียน อิกาโลถูกแมนยูยืมมาจากเซี่ยงไฮ้กรีนแลนด์เซินหัวในลีกจีนตั้งแต่เมื่อเดือนมกราคม 2020 โดยสัญญารอบแรกสิ้นสุดฤดูกาลที่แล้ว แต่แข้งรายนี้ทำผลงานได้น่าประทับใจจึงมีการขยายสัญญาเพิ่มมาจนถึงสิ้นเดือนมกรานี้ เมื่อฤดูกาลก่อนอิกาโลลงเล่นให้กับแมนยู 19 นัดซึ่งส่วนใหญ่เป็นการถูกเปลี่ยนตัวลงสนามยิงไปได้ 5 ประตูแต่ฤดูกาลนี้โอกาสของเจ้าตัวหายอย่างเห็นได้ชัดลงเล่นแค่ 4 เกมเท่านั้นและน่าจะต้องย้ายกลับลีกจีนค่อนข้างแน่นอนแล้ว อดีตดาวยิงทีมชาติไนจีเรียกล่าวว่า ผมได้ติดตามดูเมเจอร์ลีกและสนใจไปเล่นที่นั่นผมต้องรอข้อเสนอเข้ามาและผมจะคว้าโอกาสไว้เพราะนั่นเป็นชีวิตที่ดีมีนักเตะดังหลายคนย้ายไปเล่นที่ลีกนั้นและทำไมผมจะไม่สนใจ ดิมิทา เบอร์บาตอฟอดีตดาวยิงปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงแสดงทัศนะไม่เห็นด้วยกับไมเคิลโอเว่นอดีตหัวหอกทีมชาติอังกฤษที่บอกว่าปีศาจแดงควรจะทุ่มเงินซื้อหัวหอกดาวรุ่งฝีเท้าดีมาเสริมทัพเนื่องจากบอกว่าในทีมมีเมสันกรีนวูดอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้โอเว่นได้แนะนำให้ปีศาจแดงทุ่มเงินซื้อเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ดาวยิงดอร์ทมุนด์ดีกว่าไปดึงนักเตะอายุเยอะอย่างที่ชอบทำในช่วงหลังๆล่าสุดก็เพิ่งคว้าเอดิสันคาวานี่มาเสริมทัพเมื่อปีที่แล้ว เบอร์บาตอฟยอมรับว่าฮาแลนด์เป็นหัวหอกชั้นยอดและคงเข้ากับแมนยูได้ดีแต่เชื่อว่ากรีนวูดเป็นหัวหอกดาวรุ่งที่มีอนาคตสดใสเช่นกันและควรได้รับโอกาสต่อไป ฮาแลนด์เป็นคนที่เหมาะสมเขายังหนุ่มและมีโอกาส จำนวนประตูที่เขาทำได้มันไม่น่าเชื่อแต่เขาคงเข้ากับแมนยูได้หากยังพัฒนาฝีเท้าได้แบบที่ทำอยู่ในเวลานี้ แต่แน่นอนเขาจะมีค่าตัวที่สูงมาก สำหรับนักเตะมากความสามารถอย่างเขาคุณต้องพยายามให้ถึงที่สุดเพื่อเซ็นสัญญากับเขา อย่างไรก็ตามด้วยความสัตย์จริงผมอยากเห็นเมสันกรีนวูดพัฒนาและดีขึ้นเรื่อยๆ ผมชอบเขามากเขากำลังเรียนรู้จากความผิดพลาดทั้งในและนอกสนามผมอยากเห็นเขาได้โอกาสมากขึ้นเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่ามีดีแค่ไหน นอกจากนี้ผมยังชอบมาซิยาวและมาคาราฟอร์ดเช่นกัน ดังนั้นถ้าพวกเขาไม่ซื้อใครเข้ามาผมก็อยากเห็นนักเตะทั้ง3พัฒนาและทำให้ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆหวังว่ากรีนวูดจะพัฒนาและเป็นนักเตะที่ดีมากๆสำหรับแมนยูเบอร์บาตอฟกล่าวทิ้งท้าย ทูพรีเมียร์ลีกอังกฤษจัดเต็มความมันศึกฟุตบอลลีกเบอร์หนึ่งของโลกเกมที่แฟนบอลทั่วโลกรอคอยศึกแห่งศักดิ์ศรีซูเปอร์บิ๊กแมตช์แดงเดือดครั้งที่ 205 แชมป์เก่าหงส์แดงลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทัพของเจอร์เก้นคล็อปจะเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตอนนี้โอเลกุน่าโซชากำลังพาทีมโชว์ฟอร์มอย่างสุดร้อนแรงขึ้นมารั้งจ่าฝูงได้เรียบร้อยโดยนำหน้าลิเวอร์พูล3คะแนนจาก17นัดเท่ากัน คอบอลตัวจริงไม่พลาดด้วยประการทั้งปวงศึกใหญ่ที่ไม่มีใครยอมกันโดยมีบัลลังก์จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเป็นเดิมพัน ชมสดผ่านหน้าจอ True Vision และ True ID 23:30 น.ถึง 1:30 น.ผ่านทางช่อง True Premier Football HD 1 และ 2 นอกจากนี้ในโปรแกรมนัดที่ 18 ยังมีหลายคู่ที่น่าจับตามอง เจ้าสัวฟูแล่มปะทะกับเชลซีที่ตอนนี้กุนซือแฟรงค์แลมพาร์ดกำลังเก้าอี้ร้อน จบแล้วชมกันต่อกับ 2 ทีมฟอร์มแกร่งเลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ 4 ท้าชนนักบุญเซาท์แฮมป์ตันทีมอันดับ 7 ที่นัดล่าสุดเอาชนะลิเวอร์พูลมาได้ ขณะที่ในคืนวันอาทิตย์ที่ 17 มกราคม หลังชมเกมแดงเดือดจบแล้วต่อกันด้วยทันทีกับคู่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ 3 ของตาราง รับมือกับปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซ ปิดท้ายกันด้วยเกมมันเดย์ไนท์ ปืนใหญ่อาร์เซนอลพร้อมลุยกับสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด คอบอลตัวจริงรับชมพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2020-2021 ตามโปรแกรมนัดที่ 18 ได้แบบ Exclusive มากที่สุดทุกคู่ทุกสนามระหว่าง 15-18 มกราคมทางช่อง True Premier Football HD 1-4 True Sport HD 2